ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Chloe Channel นะคะ ก็ชื่อแพรวนะคะ หรือว่าแบบมีชื่ออีกชื่อนึงเนี่ย ที่ใช้ติดต่อกับชาวต่างชาติเนี่ย ก็คือว่า Chloe นะคะ ก็ไหนๆก็จะเข้าใกล้ วันวาเลนไทน์กันแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย แพรวก็อยากจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับ เรื่องของความรักอะค่ะ ว่า เนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะเห็นความสำคัญว่าทำไมความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนเนี่ย ถึงสำคัญ หลายๆคนเคยตั้งคำถามนี้กับตัวเองไหมคะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบ เฮ้ยมันก็ไม่สำคัญหรอก มันก็ เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับทุกๆคนเลย เรามีความสัมพันธ์กับทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นแค่กับแฟนเราพ่อแม่หรือว่าเพื่อนหรือว่า คนในที่ทำงานเอ่ยหรือว่าจะเป็นเจ้านายลูกค้าต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเนี่ย อะไรๆมันก็ง่ายขึ้นค่ะ เหมือนอย่างเวลาที่ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าแบบ คุณเองเนี่ยกลับไปบ้านแล้ว มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับแฟนหรือว่ากับสามี หรือว่ากับภรรยาหรือว่าลูกเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยนะคะ มัน ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณแล้วก็ในด้านอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องการทำงาน มันก็จะ คือคุณก็จะไปกังวลเรื่องหลายๆเรื่องแทนที่คุณจะแบบ มี มียังไงดี มีไอเดียหรือว่ามีพลังไปทำอย่างอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนแล้ว คุยกับแฟนได้ทุกเรื่องหรือว่าปรึกษากันได้คุยกันอย่างตรงไปตรงมามีอะไรก็ พูดปรึกษาหารือกันได้ เราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเรา อย่างเงี้ยค่ะชีวิตมันก็มีความสุขใช่ไหมคะ แล้วพอเวลาที่เรามีความสุขแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ไปทำอะไรได้อย่างสบายใจ แล้วผลที่จะเกิดขึ้นก็คือ มันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ work อะค่ะที่ดี อย่างสมมติว่าคุณแบบ อาจจะ ขัดใจกับแฟนหรือว่าไม่เข้าใจกัน หรือว่า อึดอัดอะไรรู้สึกอึดอัดอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อคุณที่จะต้องไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเอ่ยหรือว่าลูกค้าเอ่ยเนี่ยคุณก็จะแบบไปพูดในแบบอึดอัดอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ย อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณ กับแฟนของเราเนี่ย ก็มีเคล็ดลับ มากมายเลยค่ะ ที่แบบแพรอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ใน Chloe Channel ตรงนี้เนี่ย ก็สามารถ อยากได้รับใครอยากได้รับคำปรึกษาหรือว่าคำแนะนำอะไรก็ ถามกันมาได้เลยนะคะ ก็แพรก็ยินดีที่จะแบบ ช่วยรับฟังหรือว่า จะแนะนำนะคะ หลายๆอย่างว่าเนี่ยลองทำอะไรใหม่ๆดูนะคะ แล้ว เผื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะดีขึ้น แล้วก็อีกเรื่องนึงอะค่ะ ที่ทำไม แฟนของคุณเนี่ยถึงสำคัญ ก็คือ เคยได้ยินไหมคะว่า เราเนี่ย จะเป็นคล้ายๆกับคนใกล้ตัวของเรา แน่นอนเลยว่า เนี่ย คนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยใกล้ๆเขาเนี่ย ทุกๆวัน เจอหน้ากันบ่อยๆ หรือว่า เรามีปฏิสัมพันธ์กับเขาเนี่ยบ่อยๆ แน่นอนว่า มันก็จะมีบางอย่างที่เรา ยังไงดี เหมือนเกิดการถ่ายทอดกันไปถ่ายทอดกันมาอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยคนที่คุณคบด้วยเนี่ย ย่อมมีความสำคัญต่อตัวของคุณด้วย และแน่นอนว่าไอ้การที่เขาแบบมาคบกับคุณหรือว่ามาเป็นแฟนคุณเนี่ย เขาก็ต้องพิจารณาแล้วใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเราจะคบกับคนนี้นะ แล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะที่แบบใครคนนึงอะจะตัดสินใจมาคบกับเราอะ ดังนั้นแบบแพรก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนอะนะคะ สนใจแฟนของคุณแล้วก็ สนใจแล้วก็ให้ความ สำคัญกับความสัมพันธ์ของคุณ บางคนเนี่ยแบบบ้าทำงานมากแบบ ไม่ค่อยสนใจแฟนหรือว่าไม่ได้ห่วงเลยว่าความสัมพันธ์ตอนเนี้ยของคุณอะเป็นยังไง จนถึง มันก็จะมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างขึ้นมาค่ะ แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ เราอ่ะอาจจะต้อง บางคนเนี่ยรอให้มันเกิดอะไรก่อนอะแล้วค่อยไปจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของคนสองคนอะเนาะ บางที มันก็อาจจะสายเกินไปแล้วสำหรับอีกคนนึง หรือว่าเราไม่ได้ตระหนักอะค่ะว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยมันสำคัญหรือว่ามันดีมากแค่ไหนแล้ว แล้วเราก็มองไม่เห็นคุณค่าของมันไป ค่ะ ก็ ก็ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วเนาะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมีความสุข กับคนในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะแพรก็ยินดีจะให้คำแนะนำหรือว่าคำปรึกษาหรือว่ารับฟัง เรื่องราวของคุณทุกคนเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้แพรก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ